สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีเทคนิคดีๆ จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันนะคะ ในการเพิ่มยอดไลค์อิโมจิไลค์โพสต์ของ Facebook นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากเพิ่มยอดไลค์โพสต์นะคะ ตัวนี้ได้จากโปรไฟล์คนไทยแท้ๆเลย ดูวิธีการนี้ตามมาได้เลยค่ะ เพียงคลิกลิงก์จากด้านล่างเข้าสู่เว็บไซต์เข้ามากันได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักหน้าแพลตฟอร์มของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม จี เอช แล้วนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆท่านใดค่ะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานตรงนี้กันก่อน ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล ชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสด้วยค่ะ กดติ๊กตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือเชื่อมต่อจากเมลได้ตรงนี้เลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้วย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันเลย คลิกลิงก์กันมาแล้วนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม จี เอช แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวแพลตฟอร์มนะคะ เลือกแพลตฟอร์มที่ต้องการจะใช้บริการกันไปได้เลย ในส่วนหมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยและหลากหลายแพลตฟอร์มด้วย สามารถเลือกกันไปได้เลยนะคะ แพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ เลือกเป็น Facebook นะคะ ในส่วนหมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็น อีโมจิ ไลค์โพสต์ของคนไทยนะคะ คนไทยจะเป็นตัวนี้เลย คนไทยแท้เลยนะคะ ในส่วนบริการด้านในมีทั้งไลค์และอีโมจินะคะ วันนี้ขอเลือกเป็นอีโมจิหัวใจนะคะ จะเป็นตัวนี้เลย สี่แปดเจ็ดหก ตัวนี้จะเป็นคำอธิบายนะคะ ส่วนลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกกันมาได้เลยค่ะ เลือกโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลยนะคะ ตัวโพสต์ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะ เงินยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ขอเลือกเป็นตัวนี้ละกัน คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลย ตรงนี้ยอดเดิมอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวโพสต์ตรงนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะ เงินยอดไม่ได้ขึ้นให้ ยอดเดิมตรงนี้อยู่ที่ ยี่สิบ ใส่กันไป ยี่สิบ นะคะ ยอดขั้นต่ำอยู่ที่ ยี่สิบ นะคะ ใส่กันไป ยี่สิบ ในราคา เก้า บาทค่ะ กดสั่งซื้อกันไปได้เลย ทางระบบเด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วค่ะ นั่งรอยอดขึ้นกันสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ แถบหน้านี้นะคะ จะเป็นแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อค่ะ ในทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้นะคะ สามารถมาตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลยค่ะ รอการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ มีช่องทางแถบรับของขวัญด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการทดลองการเติมยอดได้ฟรีๆเลยนะคะ ตัวนี้แปลงลิงก์ตัวนี้นะคะ เป็นแถบการแถบการใช้งานใหม่นะคะ ตัวนี้สามารถนำลิงก์แต่ละแพลตฟอร์มมาแปลงลิงก์ได้ตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะสะดวกในการเติมยอดมีความเสถียรของลิงก์มากที่สุดเลยนะคะ ในส่วนลดสมาชิกตรงนี้นะคะ ก็เพื่อนๆท่านใดเติมยอดในเรทราคาใดนะคะ ก็ได้รับส่วนลดนั้นๆกันไปได้เลยนะคะ สามารถส่งชื่อเข้าใช้งานให้แอดมินตรวจสอบการเติมยอดและรับส่วนลดกันไปได้เลยค่ะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ในหน้าช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง ห้า ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกเลยจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ รองรับได้ทุกธนาคารเลยนะคะ อังเปา Wallet ตัวนี้นะคะ ได้รับโบนัสถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ชิวเพย์ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ โอนเงินต่างประเทศ โทษทีนะคะ ในชิวเพย์ตัวนี้นะคะ ด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลย สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะคริปโตตัวนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดโอนเงินต่างประเทศนะคะ ตัวนี้จะสะดวกง่ายดายที่สุดเลยค่ะ ได้รับโบนัสถึง สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ และมี True Money Wallet ด้วยนะคะ ไปดูแนะนำเพื่อนกันค่ะ ในหน้าแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนๆนะคะ เราได้รับโบนัสถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ แถบยอดการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดค่ะ ได้รับการคืนเงินมานะคะ อยากรู้ยอดเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะบางส่วน หรือยกเลิกทั้งหมด สามารถมาตรวจสอบเลขบริการ โทษทีนะคะ เลขออเดอร์กันได้ตรงนี้เลยค่ะ มาดูแถบตัวช่วยเหลือกันนะคะ หน้าตัวช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเติมเงินไม่เข้า ยอดไลค์ไม่ขึ้น ขึ้นช้าสักนิดนึง สามารถ นำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกค่ะ และมีปัญหาใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยค่ะ ส่งตัวกันไปได้เลย หรือกดแอดไลน์กันไปได้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ในขณะนี้นะคะ ยอดไลค์โพสนะคะ ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ อิโมจิไลค์โพสหัวใจนะคะ เพื่อนๆท่านใดค่ะ อยากเพิ่มยอดอิโมจินะคะ ดูวิธีการนี้ตามมาได้เลยค่ะ คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าสู่เว็บไซต์เข้ามากันได้เลยนะคะ